เห็ดอะไรจ๊ะ โอ้โห เห็ดอะไร คือเห็ดอะไร โอ้โห ดูสิ อ๋อ เห็ดอันนี้หรือเปล่า เห็ดอะไรนะที่เขาเรียกเนี่ย เขาก็กินกันนะ แต่เราไม่กิน เราไม่เคยเก็บ โอ้ย แดดดีมากเลย เห็ดมันก็งอกอะ แต่มันเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดถ่านหรือเปล่า แดดดีมาก แดดดีมาก เห็ดอันนี้ นี่ เห็ดที่เราไม่กิน เห็ดพิษ อากาศมันร้อนๆ เย็นๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ป่านี้เราเดินประจำ ทะลุปรุโปร่ง ถึงจะมาคนเดียวก็ไม่กลัวจ้า ปีนี้ไม่ได้มา เพิ่งจะได้มาเนี่ย มันก็รกอยู่นะ มุดกิ่งไม้ไป เฮ้ย เห็ดอะไร ผึ้งหวานไหม ผึ้งหวานไหม ไว้ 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 เหมือนผึ้งหวานเลย อุ๊ย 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 ตายแล้ว เจอผึ้งหวานจริงๆ ด้วย ดูสิ อุ้ย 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 ตายแล้ว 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 วันที่ 1 พฤศจิกา 2024 ตายแล้ว เจอผึ้งหวาน ตาย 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 เห็นไหม เออ เฮ้ย ผึ้งหลงฤดูมา ป๊าด งาม มีอีกบ่ มีอีกบ่ ปัดโต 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 ตอง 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 โอ้ย ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน